ถ้า สูญขอพรสูญจะขออะไร
เราจะขอ ให้พ่อแม่กลับมา เรารู้นะว่าดาวพาใครกลับมาไม่ได้หรอก เดี๋ยวคราวหน้าจะขออะไรที่มันเป็นไปได้ก็แล้วกัน แล้ว องศาจะขออะไรเหรอ
ขอสูญเป็นแฟน เป็นแฟนกันนะ
อยากขอดา
เรา
วอีกครั้งอยากขอพรอีกครั้งดาวคงจะไม่ใจร้ายเกินไปใช่ไหม ดาวจะให้โอกาสใช่ไหม
เหมือนว่า คำขอจากดาวตกครั้งแรก